เสียงหมอประกาศกลางห้องรับแขกหรูหราทำให้ทุกคนตะลึง หญิงสาวในชุดแบรนด์เนมที่กำลังอุ้มทารกน้อย ใบหน้าของเธอซีดเผือดทันที มิ้น หญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปี หน้าตาสะสวย ผิวขาวเนียนละเอียด ผมยาวสลวย ย้อมสีน้ำตาลอ่อน คนที่ใครเห็นก็ต้องหลงไหล แต่ภายใต้ความงามนั้นซ่อนความโลภที่ลึกเกินใคร เธอคือเมียน้อยของคุณภูมิ นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ร้อยล้าน เจ้าของโครงการคอนโดหรูใจกลางกรุงเทพ ผู้ชายวัย สี่สิบห้า ปี ที่มีทั้งเงิน อำนาจ และชื่อเสียง ส่วนคุณวิไลภรรยาหลวงวัย สี่สิบสาม ปี ผู้หญิงที่ร่วมสร้างชีวิตตั้งแต่สามียังไม่มีอะไร เธอร่วมทุกข์ร่วมสุขจนสามีเป็นเศรษฐีร้อยล้าน วันหนึ่ง มิ้นเดินเข้ามาในบ้านหลังใหญ่ย่านทองหล่อ พร้อมใบตรวจครรภ์ในมือ พี่ภูมิ มิ้นตั้งท้องแล้วค่ะ คุณวิไลยืนตัวแข็งทื่อ ตั้งท้องกับใคร กับพี่ภูมิไงคะ มิ้นยิ้มหวาน มือลูบท้องเบาๆ ลูกของพี่ภูมิ ทายาทของตระกูลนี้ คุณภูมิหน้าซีด เขารู้ว่าตัวเองผิด แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาคบกับมิ้นมาสองปี วิไล ผมขอโทษ ขอโทษ แค่คำว่าขอโทษมันจะลบความเจ็บปวด ยี่สิบ ปีได้เหรอคะ คุณวิไลตะโกนทั้งน้ำตา มิ้นยืนยิ้ม อ่านออกจากแววตาคนที่กำลังจะชนะ พี่วิไล มิ้นไม่ได้อยากแย่งพี่ภูมิ แต่ลูกในท้องมิ้นเขาต้องการพ่อ อย่ามาทำเป็นดี คุณวิไลชี้หน้า เธอต้องการเงิน ต้องการมรดก มิ้นหัวเราะเบาๆ ลูกของมิ้นเป็นทายาทโดยชอบธรรม มีสิทธิ์ในทรัพย์สินของพ่อ ความเจ็บปวดของวิไลไม่ใช่แค่สามีมีเมียน้อย แต่เพราะวิไลกับภูมิไม่มีลูก แม้พยายามมาตลอด ยี่สิบ ปี ทั้งทำเด็กหลอดแก้วใช้ทุกวิธี แต่ก็ไม่สำเร็จ แต่เมียน้อยกลับท้องอย่างง่ายดาย ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ คุณวิไลตะโกน มิ้นท้องแล้วจะให้มิ้นไปอยู่ที่ไหน คุณภูมิลังเล เขามองภรรยาคู่ทุกข์ยาก แล้วหันมามองมิ้นที่กำลังตั้งท้อง ให้มิ้นอยู่บ้านหลังเล็กหลังบ้านเราจนกว่าจะคลอดได้ไหม คุณบ้าไปแล้วเหรอ คุณวิไลตะโกน คุณจะให้เมียน้อยมาอยู่ในบ้านเรา ก็ลูกผมเขาต้องมีพ่อ คำพูดนี้แทงใจคุณวิไลจนแทบขาดใจ ยี่สิบ ปีของความพยายามจะมีลูก ยี่สิบ ปีที่รู้สึกผิดที่ให้ลูกสามีไม่ได้ ตอนนี้ผู้หญิงอื่นกลับทำสำเร็จ ออกไปจากบ้านหลังเล็ก แต่ไม่ได้มาคนเดียว เธอพาพ่อแม่มาด้วย พ่อของมิ้นพูดเสียงดัง มือถือเหล้าขาว นี่บ้านหนู บ้านสามีหนูค่ะ แม่ของมิ้นนั่งกินหมากพลูอย่างสบายใจ บ้านใหญ่จัง ลูกเก่งจริง หาผัวรวย คุณวิไลมองดูทุกอย่างอย่างปวดร้าว มิ้นเดินเข้าออกบ้านใหญ่ไม่สนใจใคร พี่ภูมิคะ มิ้นอยากกินส้มตำ มิ้นปวดท้อง พาไปหาหมอหน่อย พี่ภูมิ ลูกดิ้นแล้ว มาคุยกับลูกหน่อย เธอแย่งเวลาความสนใจ ทุกอย่างของคุณภูมิไปจากวิไล แต่ที่เจ็บที่สุด คุณภูมิกลับดูมีความสุข เขายิ้มแบบที่คุณวิไลไม่เคยเห็นนานแล้ว วิไล ผมขอโทษจริงๆ แต่ผมดีใจที่จะได้เป็นพ่อ คุณภูมิพูดขึ้นคืนหนึ่ง งั้นคุณก็ไปอยู่กับเมียน้อยคุณเลยสิ วิไล อย่าพูดแบบนั้น เธอคือภรรยาผมคนเดียว แล้วมิ้นล่ะ เธอเป็นแม่ของลูกผม เก้าเดือนผ่านไป มิ้นเข้าโรงพยาบาลเอกชนหรู ห้อง วี ไอ พี ที่คุณภูมิจองไว้ พี่ภูมิ มิ้นเจ็บ เธอบีบมือเขาแน่น ผมอยู่นี่กับเธอ คุณวิไลนั่งรอบนโซฟา น้ำตาไหลเงียบๆ ยี่สิบ ปีที่อยากมีลูก แต่ต้องมารอเมียน้อยสามีคลอด เสียงเด็กร้องขึ้น ยินดีด้วยครับ ลูกชายน้ำหนัก สามพันสองร้อย กรัม สุขภาพแข็งแรง คุณภูมิยิ้ม ผมมีลูกแล้ว ผมเป็นพ่อแล้ว มิ้นนอนยิ้มอย่างคนชนะ พี่ภูมิตั้งชื่อลูกหน่อยค่ะ ภูผาดีไหม ภูเหมือนพ่อ ผาเหมือนแม่ แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น สองสัปดาห์หลังคลอด คุณวิไลสังเกตบางอย่าง ลูกมิ้นหน้าไม่เหมือนใครเลย เธอบอกเพื่อนสนิท เด็กเพิ่งเกิดมันยังดูไม่ออก แต่คุณวิไลรู้สึกแปลก เด็กคนนี้ผิวขาวมาก ตาสีน้ำตาลอ่อน จมูกโด่ง ไม่เหมือนคุณภูมิที่ผิวคล้ำ ตาเล็ก จมูกแบน ไม่เหมือนมิ้นที่ผิวขาวเหลือง ตากลม คุณภูมิคิดว่าเราควรตรวจ ดี เอ็น เอ บ้าหรอวิไล นั่นลูกผม ถ้าเป็นลูกจริงคุณไม่ต้องกลัว ตรวจเลยค่ะ มิ้นไม่มีอะไรต้องปิดบัง นี่ลูกของพี่ภูมิร้อยเปอร์เซ็นต์เธอมั่นใจ วันตรวจมาถึง หมอเจาะทุกคน ผลจะออก สาม วัน สาม วันที่ยาวนานที่สุด มิ้นยังทำตัวปกติ จนวันที่ผลออก ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ออกมาแล้วค่ะ หมอถือซองเข้าห้องรับแขก ทุกคนนั่งรอ ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ระหว่างคุณภูมิกับเด็กไม่ตรงกันครับ อะไรนะ คุณภูมิลุกพรวด มิ้นหน้าซีด ไม่จริง แต่ยังไม่หมดครับ ผลตรวจระหว่างคุณมิ้นกับเด็กก็ไม่ตรงกันเช่นกัน ห้องเงียบสนิท หมายความว่าไง นี่ลูกหนู หนูท้อง หนูคลอดเอง ดี เอ็น เอ ไม่โกหก เด็กไม่ใช่ลูกของคุณทั้งคู่ มิ้นร้องไห้โฮ หนูท้องที่คลินิก หนูทำ ไอ ยู ไอ ด้วยอสุจิของพี่ภูมิ ไอ ยู ไอ คุณภูมิหันขวับ มิ้นสารภาพ หนูกลัวพี่ภูมิจะไม่มีลูก ถามคลินิก คลินิกแถวรามอินทรา คุณภูมิขู่โทรไปหา ผู้อำนวยการคลินิกมาถึงบ้าน ขอโทษอย่างสุดซึ้ง เกิดความผิดพลาด พนักงานใหม่หยิบผิดตัวอ่อน ของคู่อื่น คู่ชาวต่างชาติที่ทำในวันเดียวกัน มิ้นทรุด แล้วตัวอ่อนของหนูล่ะ ถูกใส่กับอีกคู่ไปแล้ว พวกเขากลับประเทศ คุณภูมินั่งทรุด ลูกที่เขารอคอยไม่ใช่ลูก วิไลนั่งนิ่ง แล้วหัวเราะ กรรมตามสนอง เธอคิดจะใช้ลูกเป็นเครื่องมือ สุดท้ายลูกก็ไม่ใช่ลูกเธอ แต่มิ้นไม่ยอมแพ้ หนูเลี้ยงเขาอยู่ดี เขาคือลูกหนู แต่ไม่ใช่ลูกผม คุณภูมิพูดเสียงเย็น และเธอไม่มีสิทธิ์อะไรในทรัพย์สินของผม พี่ภูมิออกไปจากบ้านผมตอนนี้ และลูกที่ไม่ใช่ทั้งของคุณ มิ้นหรือจะเลี้ยงเอง หรือส่งคืนครอบครัวก็เรื่องของเธอ มิ้นมองลูกในอ้อมแขน เด็กน้อยที่เธอคิดว่าจะเป็นบันไดให้ปีนขึ้นสู่ความร่ำรวย แต่ตอนนี้กลายเป็นภาระ มิ้นลูกทำบาปแล้ว แม่ของมิ้นพูด ลูกคิดจะใช้เด็ก กรรมตามทัน พ่อของมิ้นส่ายหน้า กลับบ้านเถอะลูก เด็กคนนี้เราเลี้ยง หกเดือนต่อมา มิ้นกลับไปอยู่บ้านเช่าเล็กๆ ในซอยลาดพร้าว เธอเลี้ยงลูกที่ไม่ใช่ลูกด้วยความรู้สึกซับซ้อน บางวันเธอรักเขา บางวันมองแล้วเจ็บปวด เพราะเขาคือเครื่องเตือนใจว่าแผนการทั้งหมดล้มเหลว ส่วนคุณภูมิกับวิไลกลับมาใช้ชีวิตด้วยกัน แม้ไม่มีลูก แต่พวกเขามีกัน นั่นก็พอ บางครั้ง ความโลภความอยากได้นำมาซึ่งความพินาศ เมื่อเราคิดจะใช้คนอื่นเป็นบันได สุดท้ายเราอาจตกบันไดเอง มิ้นนั่งอุ้มลูกน้อย เด็กที่ไม่รู้ว่าพ่อแม่แท้จริงคือใคร เด็กไร้เดียงสา แต่ต้องแบกกรรมที่ผู้ใหญ่ก่อไว้ ลูกแม่ขอโทษ เธอกอดเขาแน่น น้ำตาไหล เสียงเด็กร้องดังขึ้น ราวกับเข้าใจทุกอย่าง